นี่เป็นร้านค้าอยู่ที่ย่านสยามสแควร์นะครับที่ ถูกใช้ถ่ายหนังกันบ่อยๆนะครับ ครูนะครับคุณมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชเห็นนักเรียนก็คือคุณดายนาจีวนันท์ เดินเที่ยวแถวนี้แหละครับตามหาตัวอยู่ก็วิ่งไล่ตามนะครับ ด้านหลังนั้นภัตตาคารนิวไลท์นะครับ เห็นไหมครับวิ่งผ่านหน้าร้าน ในซอยเขาเรียกว่าซอยสยามสแควร์นั่นแหละครับด้านหน้านั้นศูนย์การค้าสยามนะครับที่เป็น background อยู่ ก็วิ่งไล่กันนะครับเข้าซอยนั้นออกซอยนี้นะครับก็อาจจะไล่ทันกันนะครับ คุณนายนาแสดงเป็นนักเรียนนักเรียนวัยรุ่นนะครับ คุณมยุรฉัตรนี่เป็นครูนะครับ เห็นร้านค้าต่างๆนะครับที่อยู่ในศูนย์การค้าเรียกว่าย่านสยามสแควร์นะครับตรงข้ามกับศูนย์การค้าสยามนะครับ นี่ครับวิ่งมาครับจับได้แล้วนะครับ จับได้ก็ต้องคนยืนดูนะครับเห็นคนไล่กันนะครับจริงๆยืนดูเขาถ่ายหนังนั่นแหละครับ แถวนี้ไปถ่ายหนังกันบ่อยนะครับในสมัยนั้นภาพนี้เมื่อ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันสิบแปด นะครับหนังของคุณ ชนะคราประยูรนะครับชื่อเรื่องว่า ทางโค้งนะครับ ทีนี้ก็คุยกันแล้วนะครับครูก็จะบอกนักเรียนว่า อยากให้ไปเรียนหนังสือนะครับ ไม่ นี่ครูครับคุณ มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชนะครับ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับนี่คุณนายนา กลัวจะถูกจับไปให้ตำรวจนะครับก็เลยต้อง เชื่อครูนะครับก็กลับไปเรียนหนังสือ สยามสแควร์นั้นเป็นร้านอ่าเป็น เรียกว่าศูนย์รวมวัยรุ่นนะครับร้านค้าเยอะนะครับว่างๆจากการเรียนนะครับก็จะไปเดิน เที่ยวนะครับ นี่ครับเดินกันแบบนี้แหละครับนี่ แต่งตัวมาเสื้อสีแดงนั้นน่าจะเป็นคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานะครับ ก็จะไปถ่ายหนังกันแถวนี้บ่อยนะครับวันนี้ผมเลยนำมาให้ดูสั้นๆนะครับที่หาเจอจากหนังเรื่อง ทางโค้ง ของคุณชนะคราประยูรนะครับ